หนองคายมุมใหม่ สไตล์คุณ
กินแซ่บ แชะสวย รวยวิว พักฟิน หนองคายมุมใหม่สไตล์คุณ ทุกคน EP 38 ค่ำนี้รีวิวหนองคาย พามารองท้องด้วยเมนูเบาๆ แต่เครื่องหนักมาก ที่ร้านข้าวแห้งข้าวต้มปลา 164 สาขาหนองคายจ้า พิกัดถนนประจักษ์เยื้องๆปั๊มเชลล์นี่เอง มาแล้วต้องสั่งข้าวต้มเครื่องเน้นๆ ทั้งปลากะพงสดๆ กุ้งตัวโต ปลาหมึกเด้งๆ เสิร์ฟคู่กับน้ำซุปร้อนๆ ที่หวานกลมกล่อม บอกเลยว่าคำเดียวไม่เคยพอ และนี่คือทีเด็ดของสาขานี้ ไส้กรอกย่างสูตรโบราณหน้าร้านค่ะทุกคน ปิ้งร้อนๆ กลิ่นหอมสมุนไพรเตะจมูก กินคู่กับขิงดอง พริกสด อื้อหือ มันเข้ากันดีมากแม่ เมนูเขาเยอะมาก จะลวกจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ด หรือยำเกี๊ยวปลาแซ่บๆ ก็มีให้เลือกเพียบ ใครชอบกินเส้นหรืออยากจัดหนักด้วยข้าวกระเพรา เขาก็จัดให้จ้า ร้านสะอาด ทันสมัย นั่งสบายมาก จะมากับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนก็ฟิน กินแซ่บ แชะสวย รวยวิว พักฟิน ไปกับเราที่ข้าวแห้งข้าวต้มปลา 164 นะจ๊ะ กินแซ่บ แชะสวย รวยวิว พักฟิน เริ่มต้นมื้อเย็นแบบฟีลกู๊ดที่นี่เลย ข้าวแห้งข้าวต้มปลา 164 หนองคาย ถนนประจักษ์ เยื้องๆปั๊มเชลล์นี่เอง หนองคายมุมใหม่สไตล์คุณ คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ด้วยข้าวต้มร้อนๆ นะจ๊ะ บ๊ายบาย
เฮือนหาดคำ ความสุขที่คุณสัมผัสได้ โทร 096-632-9629 เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น